สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรามิราจันปล่อยนะคะ วันนี้จะมาวิจารณ์การแสดง ซึ่งการแสดงที่จะนำมาวิจารณ์ในวันนี้เป็นการแสดงสร้างสรรค์ที่มีชื่อว่าฉุยฉายครูเอลล่าค่ะ โดยแนวคิดของการแสดงนี้นะคะ จะนำเสนอโดยการเล่าเรื่องราวของเอสเตลล่าที่พัฒนาตนเองมาเป็นครูเอลล่า โดยเน้นถึงความแข็งแกร่งภายใน ความกล้าหาญ ความคิดสร้างสรรค์ และความทะเยอทะยาน ในการเปลี่ยนแปลงตนเองและวงการแฟชั่น ซึ่งเป็นการตีความที่น่าสนใจ และสอดคล้องกับภาพยนตร์ต้นฉบับค่ะ เนื้อเรื่องย่อของครูเอลล่า 2021 นะคะ เล่าถึงเรื่องราวของเอสเตลล่าหญิงสาวผู้มีพรสวรรค์ด้านแฟชั่น ที่เติบโตมาเป็นหัวขโมย วันหนึ่งเธอได้ทำงานให้บารอนเนส ฟอนเฮอร์แมน แฟชั่นดีไซเนอร์ผู้ทรงอิทธิพล แต่เมื่อเธอค้นพบความลับเกี่ยวกับอดีตของตนเอง เอสเตลล่าจึงเปลี่ยนเป็นครูเอลล่า บุคคลสุดแสบแห่งวงการแฟชั่น เพื่อล้างแค้นและประกาศตัวตนให้โลกเห็นค่ะ ตัวละครนะคะ ประเภทของตัวละครจะเป็นตัวละครแบบ 3 มิติ ในการแสดงนะคะจะใช้ผู้แสดง 2 คน ในการสื่อถึง 2 บุคลิกของตัวละครหลัก คือเอสเตลล่าและครูเอลล่า เป็นแนวคิดที่ชัดเจนและช่วยให้ผู้ชมเข้าใจการเปลี่ยนแปลงของตัวละครได้ดีค่ะ ดนตรีนะคะมีการผสมผสานระหว่างทำนองเพลงดั้งเดิม ฉุยฉาย กับเพลงสากล Call Me Cruella ของ Florence กับ The Machine สร้างบรรยากาศที่หลากหลาย และสะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงของตัวละครได้อย่างเห็นได้ชัดค่ะ
ประเภทของเครื่องแต่งกาย เอสเตลล่าเครื่องแต่งกายแบบปกติของชาวตะวันตก ส่วนครูเอลล่าจะเป็นเครื่องแต่งกายแบบสร้างสรรค์
เครื่องแต่งกายและการแต่งหน้าอิงมาจากภาพยนตร์ 90% ช่วยเสริมสร้างความสมจริงและทำให้ผู้ชมรู้สึกเชื่อมโยงกับตัวละครได้ดีค่ะ
ประเภทของฉากคือฉากสังเขป
การจัดวางอุปกรณ์บนเวทีเช่น ราวแขวนเสื้อผ้า กระดานสเก็ต และหุ่นลองเสื้อผ้า สร้างบรรยากาศของสตูดิโอแฟชั่นได้อย่างชัดเจน และทำให้เห็นภาพเรื่องราวในภาพยนตร์ค่ะ อุปกรณ์การแสดงของครูเอลล่าจะมีเป็นไม้เท้านะคะ แสงในการแสดงจะมีแค่ไฟเหลืองข้างเวทีตลอดการแสดงเลยนะคะ และจะมีการดับไฟทั้งหมด ฉากที่เปิดตัวครูเอลล่าทำให้บรรยากาศดูน่าตื่นเต้นและเน้นความสำคัญของช่วงเวลานั้นได้ค่ะ ในการแสดงนี้นะคะไม่มีเทคนิคพิเศษนะคะ สิ่งที่อยากให้พัฒนาเพิ่มของการแสดงนี้นะคะ ก็อยากให้ตัวละครเล่นกับฉากบนเวทีนะคะ จะได้สอดคล้องกับการแสดงและช่วยให้ฉากดูเด่นออกมาทำให้การแสดงสมบูรณ์ยิ่งขึ้นกว่าเดิมค่ะโดยหลักๆของการวิจารณ์การแสดงสร้างสรรค์มีเท่านี้นะคะ ถ้าหากข้อมูลหรือคำพูดใดตกหล่นบกพร่องหรือผิดพลาดประการใด ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ